วิทยาลัยการอาชีพหนองศรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในการยก
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเตภวตุสัพ
อธิการทั้งนั้น ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านสุภสิทธิ์นะครับ กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประกอบพิธีจุดธูป การอาชีพหนองกุงศรีเพื่อเป็นการสัมมาคารวะแห่งหลวงพ่อพระพุทธกรุงศรีบุญบารมีขององค์พระวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นบรมครูการช่างคุณงามความดีของพระภูมิเจ้าที่เจ้าปู่เพชรแม่ย่าทองคำ
ปณิ ทักขิณาปทักขิณานิกัตตวารลพันตเถ ปทักขิเน
ทุกขปัจจาชเนโท ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิไมตติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ นะครับ ท่าน นายอำเภอหนองกุงศรีก็คือท่านจารุวัฒน์ภูแก้วให้เกียรติเดินทางนะครับ มาร่วมในพิธีวันนี้ด้วย มีท่านผู้ในการสุรวัฒน์ปิติจรัสโชวกุลนะครับ ผู้ในการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับ เป็นประธานในการดำเนินงานในวันนี้คณะท่าน
ทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ
ในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เครื่องมงคลทั้งหลาย พวกข้าพเจ้าขอลาเครื่องสังเวย สีสังมัง
สำหรับบุคลากรนักเรียนนักศึกษาด้วยนะลูก นักเรียนนักศึกษาด้วย นะครับ